ไอ้นี่แหละที่กูเจอไอ้เหี้ย
มาส่งครับ
ครับผม
ไอ้เหี้ยแหละไอ้นี่ที่กูเจอไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ
ใครอะคนเนี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้วิกเตอร์ หาต่อไปหาต่อ
ไม่แล้วอันนี้เขาจดไว้ใช่ไหมยังไม่ได้ใช่ไหม
ชื่อใครฮะหนึ่งคนฮะชื่อใคร
ชื่อพะโลก็ได้ค่ะ
โอเคครับ
ไป
ต่อ
ถ้าเกิดเป็นที่เขา
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยิน
ฮัลโหล
ได้ยินเป้า ได้ยินไหมฮัลโหล เร็ว โบะ ตอก มันไม่ได้ยินเสียงโลอ่ะคนดู เร็ว เฮ้ยควันขึ้น ตอกควันขึ้น รถพัง
เนี่ยทะเลาะกันเฉย
ได้ยินเสียงปะ
ฮัลโหลได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เราได้ยินน่ะได้ยินเราปะ
ฮัลโหล
ได้ยินเรายัง ฮัลโหล ทำไมวะทำไมไม่ได้ยินเสียงเราอะรีหูหลายรอบแล้วนะ ได้ยินเสียงเราปะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินเสียงเราปะ ฮัลโหล เอ้ยงุนงิดอ่ะ ฮัลโหล โอ้ย หงุดหงิด ได้ยินไหม
ได้ยิน
เอ
ได้ยินยังอ่ะ
ได้ยินแล้ว
แจ๋วดิ
โหกว่าจะได้ยินพูดแบบเป็นพันโหคำโห
ได้ยินทุกคำพูดเหรอครับ
อะไรนะ
ได้ยินทุกคำพูดเหรอครับ
อ้าวได้ยินแล้วทำไมถึงไม่ตอบอ่ะ
มันดีเลยอ่ะมันเหมือนได้ยินจากหลังอ่ะยังครับรออยู่ตั้งนานแล้วครับเนี่ยขออนุญาต
กระเป๋า82ครับ
82ใช่ไหม
ครับ
เท่าไหร่นะครับ
400ครับ
เรียบร้อยฮัลโหล
อืม
ไปไหนกันดี
โลครับ
ไปตรงลองไปดูไอ้นี่ไดโนเสาร์หรือไม่ก็บ้านเอ้ยบ้านนี้เดี๋ยวเราขอลองไปดูกัน
อือฮึมาแล้วกันเดี๋ยวขับไปให้
จำ mark ไม่ได้แต่ว่าขับพาไปได้อยู่
ได้ครับ
หรือเปล่าวะเดี๋ยวดูกัน
เมียว
น่าจะบริเวณนี้เปล่าวะ
คุยคนเดียวป่ะครับเนี่ย
คุยคนเดียว
เรือว่ะอยู่เรือว่ะ โต๊ะ
ใครอะออโรล่า
เออแสดงว่าอยู่ริมชายหาดได้เลยหรือเปล่า
ต้องลองดูอะ ใช่ใช่อยู่แถวริมไอตรงแถวนี้แน่เลย
จะขับไหมจะขับไหม
มา โอโอ
โอ้โอ้ ทำไมมันขึ้นพร้อมกันด้วยวะ
นั่นดิ
บทจะส่งเกยเยาทางนี้
ไม่เป็นไรหรอก
สรรหาให้เขาโดนปรับเลยเนี่ย
เขาจำเราไม่ได้หรอก มันอยู่แถวไหนวะไอเรือแถวนี้ปะ
วิ่งล้อหาดไปก่อน
แป๊บนึง
มันอยู่ชิ้นแลนอะไรวะลืมแล้ว
จะบอกแลนฟ้าเหรอ
จะบอกแลนชมพู
เนี่ยแถวเนี้ยเหรอ
เอ้ยเอ้ยรถใครอะเอาดิเอาดิตรงนั้นอะ ออกมาเหมือนกันโดนหลอกมาเหมือนกันแน่เลยเนี่ย
แต่เรือมันใช่เรือตรงนี้เหรอวะ
นั่นดิมันมีอีกปะ มันต้องหาเป็นอะไรอะเหรอเป็นคนหรือว่าเป็นศพไปแล้ว
เป็นคนดิ เป็นคนแล้วก็แย่งศพ
แป๊บนึงนะ
ลงมาเร็ว
พี่กูอยู่บนดาดฟ้า
แป๊บนึง ดาดฟ้าไหนของแกวะ อยู่บนตึกเปล่าวะ ดูดักแชทที
ครับครับ พี่เต๋าโดนชนอีกแล้วแน่เลย อูเก่าอูเก่าโหลอูเก่าอูเก่า ทางอูเก่าอูเก่าอยู่ไหนวะ
จำได้อยู่ เฮ้ยขับไม่โคตรดีว่ะ
อะไรนะ
ว่ารถไอเนี่ยขับดีดี
อ๋อ
จำทางไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่าก็ได้อยู่ละ อู่เก่า อู่เก่ามันอยู่ทางไหนวะ
ติดสภาติดสภาอยู่สภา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 
เนี่ยสภา
นี่แหละนี่เบ้านี่เบ้า
ใครอะ
ไม่ใช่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 โทษโทษ
รถไหนอะคือเรา
ได้ศพแล้วเราได้ศพแล้วเราได้ศพ
อยู่ไหนอะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน ขอ location ด่วน รถใครเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย
ได้แล้วเนี่ยเอาไปไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอะ
สภา
ผมได้ศพแล้วให้ผมเอาไปไว้ไหน
มึงอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
ดูหน้าลาดเขียวหน้าลาดเขียวลุงหลบในลาดเขียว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 
หลบในลาดเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
หลบไปหลบไปโอเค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 
รถจอดรถให้ชี้คนนี้
อยู่นู่นอยู่นู่นข้างหลัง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  ข้างหลังข้างหลัง
ตอกไปเบิ่งทางเขาอันทางนั้นแนะนำเด้อเผื่อมีคนเขามาเฮาจะได้เฝ้าขึ้นรถ
ไหนอยู่ไหน ใครอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อโอเคใครอะปล่อยมาเดี๋ยวต้องไปไอ้นี่มั้งสภามั้ง โอเคไป
เขาให้ไปส่งเลยไหม
สภาไปสภา คุ้มกันทีไปสภา
Go
แม่งโคตรเก่งเลยนะ
ของจริงว่ะ
พี่กู๊ดแน่เลยเนี่ยดูทรง
เฮ้ยเราได้สองแล้วว่ะ
เอาดี เอาดี
รู้จักนักล่าไหมครับผม
เอาดี
สวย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 
เจอหนึ่งแล้วครับติ
ไอ้นี่แหละที่กูเจอไอ้เหี้ย
มาส่งครับ
ครับผม
ไอ้เหี้ยแหละไอ้นี่ที่กูเจอไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ
ใครอะคนเนี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้วิกเตอร์วิกเตอร์ หาต่อไปหาต่อ
ไปหาต่อ
ไม่แล้วอันนี้เขาจดไว้ใช่ไหมยังไม่ได้ใช่ไหม
ชื่อใครฮะหนึ่งคนฮะชื่อใคร
ชื่อพะโลได้ค่ะ
โอเคครับ
ไป
ต่อ เฮ้ยถ้าเจอแล้วดักแชทบอกนะก็ได้ออน
เฮ้ยวนอยู่แถวนี้แหละวนอยู่แถวนี้เวลามันจะเอามาส่งอ่ะฟัง
เอาฟัง
เวลามันจะเอามาส่งอ่ะดักตีเราเอาปั๊มให้มันลงมาแล้วดักตี
ถ้าใครจะวิ่งหานะดูที่สูงด้วยนะตามตึกเมื่อกี้เจอบนตึกนะคนเมื่อกี้
ที่สูงถ้าขึ้นที่ตึกอ่ะแล้วพยายามมองลงมาข้างล่างมองให้ทั่ว
แล้วเคลียร์ตรงไหนแล้วบอกเพื่อนด้วยเพื่อนจะได้ไม่ไปซ้ำ
โอเคพี่